สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมเฟิร์สนะครับ มาจากร้าน Next5 badminton Shop นะครับ
ผมโปนะครับ มาจากสโมสรแบดมินตันยังบัตรคลับนะครับผม
พวกผมนะครับได้เป็นพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญนะครับ ให้กับทาง Victor Thailand นะครับ ได้ทำการ test ไม้นะครับ กับไม้ตัวที่น้องโปได้ถืออยู่นะครับ เป็นไม้รุ่นอะไรครับน้องโป
JetSpeed S10 ครับผม
JetSpeed S10 นะครับผมเดี๋ยวผมต้องเท้าความกับไม้รุ่นนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปแล้วก็ฟัง feeling ในการตีนะครับ คือไม้ JetSpeed 10 ตัวนี้ นะครับผมซึ่งเป็น gen ที่ 3 แล้วเป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีดำทองนะครับ ซึ่ง gen แรกเนี่ยจะเป็น gen ที่คนรู้จักกันเพราะว่า 1 คือพี่แมนบุญศักดิ์เป็นคนใช้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น gen แรกนะครับ แล้วก็ gen ที่ 2 จะเป็นไม้ JetSpeed สีชมพูนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปพี่แมนให้ด้วย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไม้อันนี้ให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับจากการที่ผมได้ไปลองไม้นี้กับน้องโปแล้วนะครับ ลองในหลายรูปแบบมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถามความรู้สึกกับน้องโปในการใช้ไม้นี้นะครับ ไม้ JetSpeed 10 สีใหม่ Gen 3 ตัวนี้นะครับผม ครับน้องโปครับ พี่อยากรู้ว่าไม้ตัวนี้เนี่ย หัวพี่เริ่มจากหัวก่อนแล้วกัน หัวไม้นะครับ หัวไม้เนี่ยมีความหนักมีความเบา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไม้ตัวนี้
สำหรับโปนะครับตัวไม้นี้นะครับ ถ้าพูดถึงช่วงบนนะครับ ก็คือข้างบนโปว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับผม ก็เหมาะที่จะตีในเกมรับนะครับ
เหมาะที่ตีในเกมรับนะครับคือจะไม่ได้เป็นไม้ที่หัวหนัก
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มาก นะครับเพราะว่าตรงตามสายนะครับ ก็เป็นสาย Jet Speed เป็นสายของความเร็วสำหรับคนที่เล่นหน้า เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัวก้าน ละกันนะครับ เพราะว่าผมกับน้องโปเนี่ยได้มีโอกาสลองไม้นี้เนี่ย รู้สึกว่ามีความชอบในเรื่องของตัวก้านมากๆนะครับ เดี๋ยวผมให้น้องโปเป็นคนบอกดีกว่านะครับ ว่าตัวก้านอันเนี้ยดียังไงบ้าง นะครับ
สำหรับตัวก้านนะครับ โป รู้สึกว่าก้านจะแข็งนะครับ แต่ว่ามีการคืนตัวที่เร็วเร็วพอสมควรนะครับ
เห
ครับ
มือนพอเราดีดลูกไปแล้ว มันมีการคืนตัวของตัวก้านได้กลับมาดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้ว พอเวลาเราตีเหมือนกับว่าเราตีลูกตบลูกเซฟลูกดาดเนี่ย มีความรู้สึกว่าแบบปวดไหล่ปวดศอกปวดแขนบ้างไหมครับ
ไม่นะครับ
เพราะว่าผมเห็นว่าตัวนี้เป็นก้านค่อนข้างที่จะ แข็ง
ก็รู้สึกว่าไม่นะครับ เพราะว่าตัวไม้เนี่ยมีสปริงค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีการ support ของตัวไม้ที่ค่อนข้างโอเคเลยครับ
มีการดีดของตัวไม้แล้วก็มีการซับแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสู่อีกช่วงหนึ่งกันนะครับช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ผมกับน้องโปนะครับได้มีการ test ไม้ของไอตัวนี้เลยครับ Jet Speed 10 นะครับเป็นตัวสีใหม่ Gen 3 นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการชมคลิปการรีวิวไม้นะครับ ที่ได้ทดลองไม้นะครับ ที่ผมนะครับกับน้องโปได้ทดลองตีเจ้าตัว Jet Speed S10 นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมขอไปถาม feeling ในการตีนะครับ อีกสักหนึ่งรอบนะครับ feeling ในการตีสำหรับไม้ตัว Jet Speed 10 ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับโปนะครับโปว่าไม้ตัวนี้นะครับ โปชอบมากเลยครับเพราะว่าตบมันนะครับ มีการคืนตัวเวลารับลูกตบนะครับก็
มีการคืนตัวการดีดตัวกลับของไม้ตบมันมากนะครับ
อ่า ใช่ครับ ครับผม เอาเป็นว่าพี่เฟิร์สครับขอไม้หนึ่งได้ไหมครับพี่
ขอไม้หนึ่งเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวพี่ให้ไม้นี้ไปเลยนะครับโอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะมาขอเปรียบเทียบไม้นะครับ Victor Jet Speed 10 นะครับ Gen 3 สีดำทองตัวนี้นะครับ ที่น้องโปถืออยู่ กับตัวนี้ครับที่ผมถือครับ Victor Aura Speed Hypersonic นะครับ ผมจะเปรียบเทียบสั้นๆเลยนะครับ คือถ้า feel ในการตีนะครับ ความนุ่มเนี่ยผมจะแนะนำไปเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้าอยากได้ความดุดันนะครับ ทั้งสีทั้ง feeling ในการตีนะครับ รวมถึงการดีดตัวของตัวก้านนะครับ ผมเชียร์ไปในทางตัวนี้ครับ เน้นตบเน้นบุกก็เป็นสาย speed ที่เน้นตบเน้นบุกเชียร์ไปทางตัวนี้ครับ อันนี้คือแตกต่างกันที่ frame สักนิดนึงสักเล็กน้อยนะครับ จึงทำให้ตัวนี้มีหน้าไม้ค่อนข้างที่จะไวกว่า แต่ลูกอาจจะเบากว่าตัว Jet Speed 10 สีทองตัวนี้สักนิดนึง นะครับผมอ่ะก็สุดท้ายนี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องโปด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งนะครับ คือที่ ถ่ายทำกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร้าน Next5 badminton Shop นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทาง Victor Thailand นะครับ ที่ได้ส่งไม้นะครับ มาให้ผมกับน้องโปได้ลอง นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็สนใจอยากจะซื้อไม้นะครับ ผมก็ฝากช่องทางการติดต่อไปด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Victor นะครับ ทั่วประเทศไทยเลย ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยครับ กับไม้ตัวนี้ครับ JETSPEED 10 สีดำทอง Gen 3 ครับ โอเคครับ ผมไปแล้วครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ